ลาเอาอันไหนดีวะเย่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 เอาเออสวัสดีครับพบกับรายการมีเจมเกมเมอร์นะครับผม วันนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีการ ใช้ mod เอ่อ NPC Custom นะครับ เอ่อเป็น NPC Custom นะฮะก็คือ NPC Custom นะฮะ เอ่อมึนแล้วนะฮะ ก็ ว่างๆนะฮะมาอัดนะครับ อ่าวิธีการลงกับ นะครับ ก็นี่นะฮะตามเว็บ เออนี่นะเอ้ยผิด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  มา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  นี่นะฮะ ตามเว็บนี้เลยนะฮะ อ่ะลงต้องลงเป็นซิปนะฮะอ่ะลงเสร็จปุ๊บจะได้เป็นอย่างนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็ custom ไปฮะ เอ้ยกดผิด แล้วก็จะไป ปึ๊บ อืมกด no นะฮะอ่ะกด no ปุ๊บอ่ะผมลงแล้วผมก็ไม่ลงอีก นะครับ อ่ะแล้วก็เข้าไปที่ Minecraft ก็คร่าวๆนะ เอ็ม พี ซี ที่ผมสร้างอยู่ไหนเอ่ย นั่นไงนะฮะ นี่คือต้นแบบนะฮะที่ผมสร้างเอาไว้ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับก็จะมีเหลืองๆนะครับผม โอเค สำหรับชุดก็จะเป็นอย่างนี้อ้าวผมไม่เห็นเพราะมัน ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เอ่อสำหรับตัวนี้นะฮะเราจะสามารถใส่อาวุธ หรือ เอ่อ ทำการ status อะไรก็ได้นะฮะ เออก็เป็นอีกวิธีที่ดีอย่างหนึ่งนะฮะ วิธีการสร้างนะครับ หาบล็อกอะไรมา วางอันข้างบนหนึ่งอันนะฮะ สมมติจะวางนี้ปุ๊บ แล้วว่า เอาเอ่อ อันนี้นะฮะ เอ็ม วี ซี อะไรแวนแวนอะไรนี่นะฮะ คลิกคลิกขวานะคลิกตรงบล็อกนี้นะปุ๊บอ่ะก็จะขึ้นอย่างนี้มานะ เราก็จะดูเออ พวกนี้ได้นะ เอาเอาออกออกแมว นี้นะ แล้วก็ตีมัน ปุ๊บ อ่ะผมจะเปลี่ยน มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยนี่หว่า โอเคนะผมเอา อ่ะเอาแบบนี้นะฮะ ผ้าคลุมข้างหลังนะฮะ นี่เลย inventory นะครับผม ผมจะให้เขาใส่ เออไม่ไม่ ขวานยักษ์นะขวานยักษ์ เอ้ย ไหนฟะ เออ ใช้นี่นะฮะ หัวเข้าเลยนะครับผม ปุ๊บใส่ นี่ โลนี่นะครับโล โล โลเออใช้ อันนี้น่าจะสวยน่าจะเท่กว่านะครับ ปึ๊บ ก็จะได้รูปร่างอย่างนี้นะครับ สำหรับขนาดนะฮะขนาดแบบนี้นะฮะ อ่า เอ็ม ซี แบบแล้วก็ปรับเป็นสิบ นะครับ ก็อย่าตัวโตกว่า เอ้า ทำไมตัวโตกว่าเราจะเปลี่ยนชื่อนะฮะได้จริงเป็นชื่ออะไร แล้วก็เป็นสีนะฮะชื่อตรงนี้ก็คือตรงนี้นะ จะเป็นเป็น โจอี้ พูด แห่ง ยักษ์สักครู่นะครับ เราจะกลับมาต่อกัน โอเคนะเราก็กลับมากันต่อเลยนะครับผม โอเคนะฮะนี่ก็โจอี้พูดแห่งยักษ์ พูดแห่งทวยเทพไม่ ไม่นะพูด พูดแห่ง โลก นะครับ ฮะ สักครู่นะก็แป๊บเดียวนะครับโอเคนะครับเราก็กลับมากันต่อเลยนะครับ อืมหมาจะเห่าทำไมวะ เฮ้ยเอา โอเคนะเรามากันต่อ เออจุยพูดแห่งโลกนะอ่าเราจะปรับขนาดมันสามสิบลุย บูบนะ พูดแห่งยักษ์ ได้ขึ้นชื่อว่าพูดแห่ง โลก ก็ต้องใหญ่ยักษ์มโหฬารปราณเปรื่องนะครับ สิบห้าพอนะครับ คนยักษ์นะครับ เอ่อตัวนี้ก็ปรับขนาดไหน ยี่สิบพอ ก็ประมาณเท่าๆกันนั่นแหละ ไอ้นี่ก็คนแคะ เออปรับไอ้นี่แอคแท็กได้ด้วยดีกว่า ครับ นี่นะครับอ่ากินนมสักครู่นะครับ อืม อือ ไม่รู้นะครับนมมันทำไม อ่ะเรามารีวิวกันต่อไปเลยนะครับ Mob Spawner นะครับ นี่นะอ่าเราคลิกขวานะฮะคลิกขวาตรงพื้นนะฮะนี่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มานะครับอ่ะเราจะลองเอานี่มา เราจะไม่สามารถตีได้ ทำไมเหรอทำไมเราไม่สามารถตีได้เหรอครับ เพราะว่าอะไร เราต้องดีรีทมันสินะ <laughs> อ่าเรามาดูนะฮะ อืม เรามาดูนี่กันดีกว่า อ่ะเราจะมาใส่นี่ create mod มันจะ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะ create เอ้ยไม่ ไม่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  อ่ะ create ปุ๊บอ่ะ ปิกาโตเราก็ได้ปิกาโตมาแล้วนะครับ เอาให้ไอ้นี่เป็น สามสิบ ปูมนะครับ โอ้ผู้หญิงด้วย อกนี่ตรงนี้นะครับ นะฮะอ่าเราก็จะลบมันไป นะครับ ก็จะลบมันให้หมดนะฮะ บึบ อ่า แล้วก็ลบลบมันให้หมดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ like and subscribe ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย เย้